ณ ห้องเรียนแห่งหนึ่งในตึกคณะนิติรัฐศาสตร์ของมหาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ได้ทำการเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา อาจารย์ได้สั่งงานโครงการที่เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา กลุ่มละหนึ่งโครงการ อ๋อ ลืมแนะนำตัวสมาชิกกลุ่มไปเลยครับ ผมชื่อเปิ้ล ส่วนสมาชิกมีแบงค์ โอ๊ค เปรม และก็วีโก้ ซึ่งในอนาคตวีโก้ก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มสมาชิกของพวกผมนั่นเอง หลังจากที่ได้รับคำสั่งจากอาจารย์มาแล้ว พวกผมก็ได้มานั่งสุมหัวกันคิดเรื่องโครงการกัน มีหลากหลายโครงการที่พากันนำเสนอ แต่ยังไม่ได้คิดที่ลงตัวกันสักที แต่แล้วพระเอกของพวกเราก็ได้โผล่มา วีโก้ได้เสนอโครงการที่เกี่ยวกับขยะของชุมชนของวีโก้ที่อาศัยอยู่ โดยวีโก้ได้นำหลักการและเหตุผลมานำเสนอให้ผมและเพื่อนๆ ฟัง โดยมีดังนี้ ปัญหาในหมู่บ้านเฮา มันเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งสุขภาพของสิ่งมีชีวิต และคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนของเฮา หากบ่จัดการที่เหมาะสม มันอาจจะนำไปสู่ปัญหามลพิษ กลิ่นเหม็น แหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค แล้วก็สิส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวมให้กับหมู่บ้านเฮาสักมื้อใดมื้อหนึ่ง พอสมาชิกทุกคนได้ฟังก็ได้ตกลงปลงใจแต่งตั้งให้วีโก้ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มนั่นเอง โดยกลุ่มของพวกผมได้มีวัตถุประสงค์ในการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกับคนในชุมชน และให้ความรู้เกี่ยวกับขยะและผลที่จะตามมานั่นเอง พอนัดวันเวลากันได้แล้ว พวกเราก็ได้พากันวางแผนขั้นตอนในการดำเนินโครงการ โดยการหาข้อมูลสถานที่ที่จะไป การติดต่อเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน และก็เจ้าหน้าที่ อสม. ในการขอจัดการโครงการ กำหนดหัวข้อในการประชุมโครงการ และสิ่งสุดท้ายก็คือการทำเอกสารเพื่อให้โครงการผ่านอนุมัติ ณ บ้านบ่อแกวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2568 พวกเราได้ทำการไปเตรียมสถานที่ในการจัดโครงการตั้งแต่เช้า โดยที่พวกผมได้แบ่งกันเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มไปขอคำอนุมัติโครงการจากอาจารย์ที่ปรึกษา และก็กลุ่มที่สองทำการไปจัดการหาของและเตรียมสถานที่ ณ เวลา 8 โมงครึ่ง ก็ได้เริ่มทำการลงทะเบียนกับผู้คนในชุมชน เวลา 9 โมงครึ่งก็ได้ทำการเปิดโครงการนั่นเอง และกลุ่มของพวกผมก็ได้เริ่มโครงการการคัดแยกขยะในชุมชน ได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับขยะ ผลดีผลเสียที่จะตามมา และพอใกล้ถึงเวลาที่จะจบโครงการก็ได้สอบถามเกี่ยวกับปัญหาของชุมชนแห่งนี้ของขยะ ก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันจนสรุปคร่าวๆ ได้ดังนี้ก็คือ 1. เกิดจากจิตสำนึกของคนในชุมชนที่ทิ้งขยะเรี่ยราด ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง ทิ้งไปทั่วไปทีป อย่างที่สองก็คือขยะขวดสารพิษ ยาฆ่าหญ้าที่ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง ทิ้งเรี่ยราด ทิ้งตามต้นไม้ ทิ้งตามลำธาร ทำให้เกิดมลพิษร้ายแรง หญ้าตายไปหมด อย่างที่สามก็คือไม่มีที่ทิ้งขยะในชุมชน โดยคนในชุมชนจะเอาขยะมากองไว้ที่หน้าบ้าน แล้วก็รอรถมาเก็บอาทิตย์ละครั้ง วิธีการแก้ไขก็คือ 1. แก้จากตัวเราเอง และทำการรณรงค์เกี่ยวกับ การคัดแยกขยะให้ถูกต้อง 2. จัดการทำถังขยะเฉพาะสารพิษไว้โดยเฉพาะเพื่อง่ายต่อการคัดแยกขยะ และปลอดภัยกับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา อย่างที่ 3 ตั้งศูนย์คัดแยกขยะในชุมชนในหมู่บ้าน และทำที่ทิ้งขยะที่สามารถคัดแยกขยะได้ถูกต้องได้อีกด้วย สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการคัดแยกขยะในชุมชนที่เชื่อมโยงกับแนวคิดหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือ 1. ความพอประมาณ การจัดการขยะเป็นระบบช่วยลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ลดการบริโภคที่เกินความจำเป็น และช่วยให้ชุมชนสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า เช่น การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ หรือนำแปรรูปเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ อย่างที่ 2 ความมีเหตุผล ชุมชนที่ได้เรียนรู้ตระหนักถึงผลกระทบต่อขยะต่อสิ่งแวดล้อมและสภาพ ทำให้สามารถตัดสินใจเลือกแนวทางการจัดการขยะที่เหมาะสม เช่น การคัดแยกขยะ การรีไซเคิล และการนำของเหลือมาใช้เพื่อเพิ่มมูลค่า อย่างที่ 3 การมีภูมิคุ้มกันตัวที่ดี การบริหารจัดการขยะช่วยให้ชุมชนมีความพร้อมรับมือกับปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น ลดปัญหาน้ำท่วมจากขยะอุดตันในท่อระบายน้ำ ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค และส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีให้กับคนในชุมชน หลักการพึ่งพาของตัวเองและพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงส่งเสริมมาตลอด เช่น การสร้างรายได้จากขยะรีไซเคิล การนำขยะอินทรีย์มาผลิตปุ๋ยชีวภาพ ลดการใช้สารเคมี การร่วมกลุ่มของคนในชุมชนเพื่อจัดการขยะอย่างเป็นระบบ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ